เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถสวยปี 2005 ขายแค่ 32,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้เป็น Mazda ครับ Mazda 323 สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ต่อได้เลยเดิมๆทั้งภายนอกภายใน ห้องโดยสารสะอาดตามนี้ครับเบาะไม่ขาดใช้งานได้ครบปกติ ระบบไฟติดครบ ห้องเครื่องเดิมๆครับเดิมๆคันหน้าเรียบรูน็อตยังกลมไม่มีชนหนัก สีสวย กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำเบาะไม่ขาดครับ ทะเบียนพร้อมโอนครับ 32,500 บาท ราคากันแดดกันฝนครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวบอดี้สวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิม ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ สีสันก็ยังสวยครับ สวยเงางามทั้งคันครับ ระบบไฟใช้ได้ครบ เครื่องดีเกียร์ดี ยางดอกหนาๆใช้ได้อีกยาว สนใจติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ